เรานะฮะ
อ่าโห
ในสายก็เลยใช้สวิงนะครับ
นี่ครับ
จัดการมันเลยฮะ
เนี่ยเล่นซ่อนแอบ
เอาเอาหนวด
หลายๆคำก็ได้ ระแวงไปหมดแล้ว
เออพี่ เดี๋ยวปิดนะ
เอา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 สวยใหญ่อยู่เนาะ
ครับผม
อืมแจ๋ว
เดี๋ยวเลยครับ
อืม
ว่า
หลับปะ
ที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับ นี่เรา
โอ้เก๋าเก๋า
เฮ้ยปลาเก๋า
เก๋า
โย่ได้เก๋าครับเรายังกำลังจะถ่ายมึงได้เก๋าครับผมอันนี้ฮะคือเราจะถลกเหยียบเข้าไปฮะ
อืม
เข้าไปเลยครับมาก
อืมไม่ฝักสีเขียว
ไม่รู้ครับต้องทดลองเองครับ
ดูแต่ในคลิปนะมานี่มาสัมผัสเองนะ
อร่อยจริงว่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อืม
ถ้าถ้าวาซาบิด้วยนะจี๊ดเลยนะ อืม
ตรงๆครับไม่ต้องอ้อม
ตรงๆมาอ้อม
อืม
อื มมีที่ลงไหมเนี่ย ฮะโอ้โหดูเขาดูเขาทำครับ
อืม
เดี๋ยวจะค้างไว้ก่อนค้างก่อนเดี๋ยวผมถ่ายแคป
สุดยอดจริงฮะโห
อืม อ่ะ
ขึ้นมันได้
มามาดูกันครับมาดูกันค่อยๆ
ตรงๆไม่ต้องอ้อมครับ
เอ้ยโอ้โห โอ้โห
มัน
มาแล้วครับเด้อไอ้เชียงเพล อ่าว่าเชียงเพลที่เป็น
สกลนคร
แม่ได้เบิ่งอยู่บ่ นี่ก็แม่น เอฟ ซี เชียงเพลนะครับเด้อผมผู้หนึ่งนะครับนี่แหละบรรยากาศ
ซี่ครับเอฟซี
บรรยากาศขันได้เบิ้งได้ได้เบิ้งคลิปนี้ ขันอาจารย์ในเบิ้งคลิปนี้ก็นี่แหละครับที่อยากให้มาสัมผัสครับอาจารย์ป้อง นะครับ
ครับผมตอนนี้กำลังจะทำปลากินเที่ยงนะครับตอนนี้กับข้าวเที่ยงนะครับผม
เออ
นี้เรากำก็มีเมนูทอดครับ
ทอดสด
เอาง่ายๆแบบง่ายๆเลยเราจะได้ชิมเนื้อปลาแบบ ทะเลแบบสดๆจริงๆนะครับ
ทอดกรอบๆสดน้ำอย่างที่เขาว่านะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่แล้ว
อ้าว อ้าวนึกว่าทอดกรอบๆแล้วสดน้ำ
แต่ว่าเนื้อเนื้อปลาตัวนี้สดมากครับ
ปลาอะไรครับปลาอะไรครับ
ปลา
แดงแดง
สายแดง
อันนี้ปลาไซแดงนะครับ
อ่าเดี๋ยวเรามาคอยรอชิมรสชาติกันเนาะ
เนื้อเนื้อนี่ฮะ
ว่ารสชาติจะเป็นแบบไหนเนาะ
เดี๋ยว ติดตามต่อไปครับตอนนี้เดี๋ยวกำลังถอดเกล็ดแล้วก็จะทอดแบบออกมาเป็นหน้าตานี่นี่อันนี้
อันนี้ปลาอะไรครับ
อันนี้อ่าปลาเหลืองปลาเหลืองปลาเหลืองครับ
ผมว่าปลาตายครับ
ปลา ใช่ครับผมถูกต้องครับเออไซส์สวยครับเดี๋ยวเราทอดออกมาแล้วมันจะเป็นหน้าตาแบบไหนเดี๋ยวดูนะโอ้ไซส์สวยมาก
อ่า
ครับผม
โอ้สดๆเนาะปลาแดงเนาะ
ยอดเลยป๋าโอ้โห นี่ครับวิธีการทำปลาแดงครับ เพื่อจะเอาไปทอดนะครับ ผม แล้วก็บั้งมันไป เนื้อปลามันสดอยู่แล้วครับ มันได้กลิ่นของทะเล แล้วก็น้ำทะเลที่เราล้าง ทีเด็ดเลยครับ ไม่ต้องใส่เกลือ
เค็มอยู่แล้ว
เค็มอยู่แล้ว
มันมันจะมีความนุ่มเขาจะทำแบบคนทะเลเขาจะทำแบบนี้แหละล้างน้ำทะเล
เนื้อปลามันนิ่มมากเลยครับนี่สดๆเดี๋ยวโอ้โหดูตอนตอนทอดสุกแล้วน่าจะโอเคฮะโอ้โหดู
มันจะออกคาวๆนะถ้าสุกแล้วนะ
คาวเดียวหมดครับ
คาวเดียวหมด <laughs> ครับบรรยากาศ เอาแต่เนื้อปลานะนิ้วไม่เอานะ
นี่ครับโอ้โหแบบแรกมาครับ
โอ้ย
สดๆฮะ
สุดยอด
ล้างหน่อยนึง ครับ
ขั้นตอนต่อไปเราไปทอดเนาะ
ทอดครับขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปทอดกันแล้วมาชมกันทีหลังว่ามันจะออกมาหน้าตาแบบไหนครับผมคิดว่าน่าจะสวยแล้วก็น่ากินมาก
โอเค
ช่วงที่เราทำปลานะครับพอดีเราทำปลาเสร็จรู้ไหมเราได้อะไรครับ
อ้าว
เรามาดูกันครับโอ้โหเราได้หมึกครับ มันมาได้ไงครับโอ้โห
โดดขึ้นมาเองเหรอ
โดดเปล่าครับไต่ไต่เล่นมันนะเมื่อกี้โอ้ย
เกาะเหยื่อครับมันเกาะเหยื่อนะมันเกาะเหยื่อเนาะ
สวยมากครับ มันเกาะเหยื่อปลาฮะ
จับจับจับจำนวนครับจำนวนจำนวน
จำนวนนะ
เออเยอะหนวด
วู
เออเยอะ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 จับสองหนวด
้
นี่นี่นี่สองหนวดยาวนี่ โอ
นี่ฮะโอ้
ย้
ย เอ้ยทีเด็ดครับ
เฮ้ยมีปลาด้วยเอ้ย มันตามปลาขึ้นมาครับลาบลอยใช้สวิงตัก
โย โย
โอ
โย้
ยแก้ว
อันนี้ก็คือตอนเราเผลอนะครับตอนนี้มันจะแอบมากินปลาที่ติดเบ็ดเรานะฮะ
อ่า อ่าโอ้
ในสายก็เลยใช้ชวิงนะครับ
นี่ครับ
จัดการมันเลยฮะ
เล่นซ่อนแอบ
สวยมากเลยฮะโอ้ย
โอ้ยสมใจอยาก
กินดิบนะครับ
<laughs> โอ้ยหลับลอยขึ้นมาสองตัวเนาะ
เออได้ตัวเดียว
โอ้ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็มาใหม่ อ่ะ
ทีเด็ดครับทีเด็ดฮะ
นี่
เฮ้ยจะน้ำ
แจ๋วงานนี้ อ่ะเดี๋ยวจะไปขอตัวไปทอดปลานะครับเดี๋ยวมาชมตอนช่วงต่อไป แจ๋ว
คุ้มคุ้มคุ้ม
แจ๋วแจ๋ว
โอ้โหไม่มีวาซาบิเนาะไม่งั้นซัดกันเลยนะเราอะ
เนาะ
ทีหลังต้องเตรียมมา
นี่จะกินได้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
อ่า
เอาเอาหมดแล้วกันนะ
หลายๆคำก็ได้ ระแวงไปหมดแล้ว
เออพี่ เดี๋ยวปิดนะ
เอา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 สวยใหญ่อยู่เนาะ
ครับผม
อืมแจ๋ว
เดี๋ยวเลยครับ
อืม
ว่า
หลับปะ
ที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับ นี่เรา
โอ้เก๋าเก๋า
เฮ้ยปลาเก๋า
เก๋า
โย่ได้เก๋าครับเราจะกำลังจะถ่ายมึงได้เก๋าแล้วอันนี้ฮะคือเราจะถลกหนังออกเพราะว่าหนังมันมีความเหนียวนะฮะ
เก๋าเก๋า
เพราะว่าอ่าตัวหนังของมันมันจะเหนียวนิดนึงทีนี้เรา นี่ฮะ
เก๋าเก๋า
เอาหนังมันออก เพื่อเพื่อจะได้เราเราได้รสชาติของเนื้อของมันนะครับขาวฮะ
นี่ขาวจั๊ว
โอ้
นี่
นี่ฮะสุดยอดฮะ
นี่ทำไมต้องกลืนน้ำลายอ่ะ
น่ากินมากเลยครับโอ้โห
<laughs> โอ้ยปลาแดงนั้นปลาเก๋า
แล้วกันนะ
ว่าอันนี้ต้องใส่ถุงมือจับใช่ไหมครับ
เออ
นี้อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ถลกเอาดี
ได้ได้ได้ ใช่
กินได้ นี่ครับทีนี้เราจะทำการหั่นเพื่อซาชิมินะครับแต่ว่าวันนี้เราไม่เตรียมอ่าพวกน้ำจิ้มนี่มันเป็นซีฟู้ด
โชยุ อ่า
อ่าหรือเป็นวาซาบิมาอันนี้เรา มีตัวโชยุครับ
อ่า
อันนี้คือเพื่อที่จะลองครับวันนี้ครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับที่ลองกินแต่ปลาหมึกตลาดนะ
อืมอืม
เนื้อหั่นเพื่อลองนะ ดูหนวดของมันนะ
อืม
สองสาม เนี่ย
อืม
สดๆครับมาแล้วฮะมาแล้วสดๆเลย
อืม
ความสุขของธรรมชาตินะครับเราอยู่กับธรรมชาติเราไม่จำเป็นต้องหรูหรานะครับเรากินแบบ อยู่ได้ตามธรรมชาตินะครับเพื่อ
พักผ่อนเนาะพักผ่อน
พักผ่อนเพื่อให้มีความสุข
อ่า
ความสุขมันอยู่ที่ใจของคนครับ ทำให้มีความสุขมันก็มีความสุขครับเดี๋ยวผมจะลองชิมให้ดูนะ หยดเข้าไปฮะ
อืม
เข้าไปเลยครับมาก
อืมไม่ฟังเสียงเคี้ยว
อือหือ มันมีความกรอบ นุ่ม มันดังกึดกึดเลยครับ แบบ
อ่ะ
เด็ดมาก
อ่ะ
นะครับผม
เอา มา
ฟังแต่ปากเขาไม่รู้ครับต้องทดลองเองครับ
ดูแต่ในคลิปนะมานี่มาสัมผัสเองนะ
อืม โอ้โหอร่อยจริงว่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อืม
ถ้าถ้าถ้ามันมีรสชาติอ่าวาซาบินะ
อืม
บีนิดนึงนะ
มันมันจะแบบมันจะออกเผ็ดแล้วมันจะมีรสจี๊ดขึ้นมาแล้วก็ความหวานนุ่มมันก็เพิ่มมาอีก อ่ารสชาติ
อืมได้เลยอ่ะพี่
เดี๋ยวขอลองอีกชิ้นหนึ่งครับรู้สึกว่าติดใจแล้ว
ลองไข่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  ลองไข่
ไข่ยังไม่กล้าอะไรครับผมขออย่างนี้
อืม อุ้ย
โอ้โหลาบลงไปฮะ
อืม
อืม
ตัวดูด
อืมเด็ดๆฮะดูเนี้ย มันโหสดแทบจะมองไม่ออกครับมันตัวมันใสมาก
อืม
ก็ ไม่พูดเยอะดีกว่าครับลอง
ไอเราจะถ่ายตอนที่ว่าเอาสวิงตักเราก็กลัวมันหลุดนะลุ้นจะตายห่าเพราะว่ามันมันติดปลาเกาะปลาขึ้นมา
นี่
อืมความเสี่ยง
มันเป็นเหมือนอ่าเขาเรียกว่าอะไร
อืม
นี่ครับต้องไข่อ่อนไข่อ่อน
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เปรียบเทียบกับเขาเขาเรียกว่าตัว
โอ้ย
อันนี้ไข่อ่อนใช่ไหม
นี่ไข่อ่อน
มันไอตัวหนวดมันดูดเหมือนมีแวคคัมฮะ
อืม อืมโอ้ย
อืม
อ่ารสชาติ
ละมุนครับ
รสชาติเนื้อเนื้อกับไข่ความแตกต่างกัน
อืม
อ่า
มันต่างนะอันนี้จะมันมันนวล อืม
อืม
อร่อยอ่ะ
เด็ดเด็ดหนวดหนวดก็เด็ดโอ้
ไหนไหน
นี่หนวดอย่างเด็ดเลยนะ
อื
นี่นะของอร่อยนะ
ม
ถ้าถ้าปากมันนะต้อง ถ้าเด็ดจริงๆอะต้องเป็นเป็นแบบเราทอดอะเดี๋ยวไปตอนที่เราไปทอดปลา
อืม
ค่อยไปทอด
ครับ
โอ้เสียดาย
นี่แหละครับผม
นะมีแต่โชยุถ้าว่ามี วาซาบิด้วยนะจี๊ดเลยนะ
อืม
อืม
ตรงๆครับไม่ต้องอ้อม
ตรงๆมา
อ
อื
อ้อมื
ม
ไอ้ไต่ไต่สักคำหน่อยครับไต่ไอ้
ม
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไต่ครับ
อืม
เอาผมอยากให้ทุกทุกคนที่มาเนี่ยได้สัมผัสครับ
โอ้โห
อืมว่ารสชาตินะ
ยุบลงไปฮะ
อ่าได้นะครับเอาเลยครับ
ดูฮะ
เอาให้เต็มที่อืม
โอ้ โห มาแล้วครับมาแล้ว
คือผมกินบ่อยแล้วอยากให้ เอฟ ซี ที่มานะครับอยากให้สัมผัสกันทุกคนนะว่ารสชาติมันจะเหมือนในคลิปไหมเราต้องลองแบบ แบบนี้แหละนะได้สัมผัสเองถ้ามี ลาภปากเราก็
ครับ
เผื่อฟุกแบบนี้แหละได้ตัวขึ้นมาโอ้โหเกาะปลาขึ้นมานะครับ
นี่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกาะตัวไหนนี่ครับ
ไม่ได้เลยไม่ได้
มันเกาะนะครับหมึกตัวที่เรากินนะครับมันเกาะปลาเห็ดโคนขึ้นมานะครับต้องใช้ความ โอ้ระมัดระวังอย่างกลัวมันตกใจใช้สวิงช้อนเอา โอ้รสชาติ
ทะเลมันก็กว้างครับอ่าบางครั้งเราออกมามาหามันมันอาจจะ มีได้บ้างไม่ได้บ้างมันแล้วแต่จังหวะอ่าของการที่เราออกมา กับ
มับ
ธรรมชาติ ที่ อ่ากลิ่นไอของธรรมชาติแล้วก็ธรรมชาติที่มันให้เรามาปุ๊บมันจะเป็นอ่า อ่าธรรมชาติที่มันเข้ากับอ่า ที่เขาให้เรามาฮะเราก็รู้สึกว่าวันนี้ก็คุ้มครับกับไต ไตอะไรฮะ
แต่ชิดครับ
ไตชิดครับวันนี้ ไตชิดจัดให้เต็มที่ครับวันนี้ มีแอบไปตักหมึกครับเมื่อกี้ครับโอ้โห
ไม่มีคนได้เราต้องเอาก่อนกลัวพลาดไงเรื่องของเรื่องกลัวพลาดไง
แต่สุดยอดครับ
ถ้า ถ้าหมึกมันเกาะโยหรือว่ามันเกาะปลาเกาะโยเรายังมีโอกาสยกได้แต่ถ้าเกาะเกาะปลาต้องใช้สวิงตักอย่างเดียว
ครับ ครับ
ครับ
อันนี้ก็ได้ความรู้ไปด้วยนะครับโอ้โหถ้าเกิดว่า
อ่า ถ้าใครยกขึ้นมาพอขึ้นมาโผล่น้ำส่วนมากมันจะปล่อย
ครับ
มันไม่เหมือนโยโยมีหนามใช่ไหมครับไหนโยเมื่อกี้เราอยู่ไหน
อ่า ถ้าเรามากันเองเราอาจจะไม่ได้กินครับวันนี้อาจจะยกขึ้นมาเลยมาได้หลุดไปเลย
อ่า อ่าไม่เป็นไร
เออ
ส่วนมากเราจะยกกันหมดเพราะว่าเห็นหมึกมันเกาะยกอย่างเดียว
ครับ
พอขึ้นมามันก็ปล่อยแล้ว นะครับ
แต่แต่สุดยอดครับวันนี้ถือว่าคุ้มครับครับถือว่าคุ้มอะ
พอเราพลาดพลาดกันเยอะ เอา
ไม่ผิดหวังครับ
เอาลอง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 อือหือ
เอาอีกทีนึงครับ ยังติดใจอยู่เลยฮะโอ้โห มันอร่อยอร่อยมากขาดแค่วาซาบิครับเราไม่เตรียมมาไม่คิดว่าจะได้ไอ้ตัวหมึกตัวนี้
อืม แค่นี้ก็ อืม
โอ้ยอร่อยมากแค่นี้สุดยอดมาก
เตรียมมาอาจจะไม่เจอก็ได้นะ
ใช่ครับ
เออ อืมพวงไข่เอ
ไหนผมขอขอไข่
อนี่ครับไข่อ่อนนะครับรังไข่อ่อน
อืม
อืมขานี้ มีที่ลงไหมเนี่ย ฮะโอ้โหดูดูเขาทำครับ
อืม
เดี๋ยวจะค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อนเดี๋ยวผมถ่ายแคป
สุดยอดจริงฮะโอ้
อืมอ่ะ
ขึ้นมันได้
มาดูกันครับมาดูกันค่อยๆ
ตรงๆไม่ต้องอ้อมครับ
เอ้ยโอ้โห โอ้โห
มัน ได้รสชาติของมันไหม
อืม
อืม
ไม่ไอไอไข่ใหญ่กับไข่อ่อนเนี่ยมันก็จะต่างกันนะรสชาติ
ใช่ครับมันแบบ
ใช่
ละมุนอ่ะ
บอกไม่ถูก
ครับ
อื
นะ
มปีกปีก
ปีกไปหมึกฮะ ล่ออีกสักทีฮะ
เออ
ม้วนไปเลยฮะ
เอ้ยผมว่าอีกสักคำมันหลายคำมันนะหรือหยุดไม่อยู่
คือว่ารสชาติมันอร่อยมากครับตัด
อืม
แบบเรากินแบบธรรมชาตินะไม่ต้อง
อือหือ
ดราม่านะ
อือหือดูเขาทำ
ไหนพี่พี่ตัดนี่นะ
อือหือ คืนนี้ไปหาที่ลงเอาเองนะครับ อืม
อร่อยครับอร่อย
ขอบอก อ่า
สุดยอดครับ
ไหนพี่ปีกเนี่ย
ใช่อร่อยมาก
ครับ เสร็จแล้วครับปลาทอด จับวะนะ แจ๋ว
สุดยอดเลยครับ
เออ เออ
ครับ
อืมสดๆอือหือ
ก็ ก็เปิดทางเราสปอนเซอร์